ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้มาชมเจ้าหลิวตันครับนี่ โยนอยู่ครับนี่ เสียงกลางๆครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ หลิวตันครับนก ตอนนี้สองปีแล้วครับนี่อายุดีครับนี่ โยนนี่ครับ ตอนเช้าครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ